คุณยายสปีดเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะฮะตำนานของคุณยายเริ่มที่หาดใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้คุณยายนะฮะวิ่งมาเรื่อยๆ จนวิ่งมาถึงที่อุ้มผางนะครับ <laughs> คุณยายวิ่งจากภาคใต้ขึ้นมาภาคเหนือเลยใช่ไหมนี่คือเกมคืนหลอนซ่อนทางนะฮะ เสียงใครหัวเราะ เสียงใครหัวเราะ เดี๋ยวสิยังไม่ได้เข้าเกมเลย นี่คือหน้าคอลเลกชันนะฮะเป็นหน้าที่รวบรวม Entity นะครับเป็นสิ่งลี้ลับที่เราเจอมาผมเจอมาจริงๆน่าจะเยอะกว่านี้นะคนที่เป็นเดินเป็นวิญญาณหายไปไหนเจอแล้วนะเจอมากกว่านี้นะฮะแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่เจอนะครับรวมถึงคุณยาย ไม่ต้องหัวเราะเลย ผมอยากเจอคุณยาย คอมเมนต์บอกว่าจริงๆแล้วต้องสังเกตในรถด้วยนะครับคือจะมียันใช่ไหมตรงนี้มียันแล้วก็มีไฟให้เปิดด้วยต้องดูให้ทั่วดูให้ถี่ถ้วนด้านหลังด้านหน้าด้านหลังข้างในยันแบบนี้ แล้วก็องค์พระที่ติดอยู่ตรงนี้นะฮะ วิทยุเพลงคือมันเป็นเพลงเลยอะไม่กล้าเปิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลง เอ ไอ ก็ตาม ดูป้ายดูต้นไม้ไม่ต้องรีบศาลาเหมือนเดิมไหมน่าจะมีซูมนะฮะกดซูมโอ้มีครับใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าคนยืนอยู่เมื่อกี้อ้อแล้วก็ช้างที่เราเจอครั้งที่แล้วเนี่ย คือเราต้องปิดไฟทุกอย่างแล้วก็ขับไปน่าจะอย่างนั้นนะฮะ ไม่อย่างนั้นคือช้างตกใจ ไฟเหมือนเดิมวัดสแมนเหมือนเดิม ทุเรียน โอ้ช้างอีกแล้วเหรอโอ้เสียงช้างน่ากลัวมาก ครับครับโอ้ย ผมนึกว่าวิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเสียงเนี้ย ตกใจ ขอแทรกไปหน่อยนะขอแทรกไปหน่อยขอแทรกไปนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคปิดไฟตรงนี้ด้วย ปิดไฟหน้ารถปิดไฟตรงนี้แล้วตรงนี้ล่ะปิดได้ไหมไปฮะข้างหน้าเราจะเจอช้างขวางอยู่นะครับ เสียงช้างมาแต่ไกล ซ้ายมือนะฮะมีรถนอนหงายอยู่ อ่า <laughs> ตัวเอง <laughs> จำเราได้ไหมตัวเอง เราเราคนเดิมแต่ว่าเราปิดไฟแล้วนะเราปิดทุกอย่างแล้วนะ ปิดแล้วนะ ปิดแล้วไปได้ใช่ไหม ตาแดงแดงปิด ปิดแล้วไปได้ไหมล่ะ ทำไมยังมองหน้าอยู่อีกอะ เราต้องมุ่งหน้าตรงมาตรงนั้น โอ้ยชนจนได้ แต่ผมก็ผ่านมาฮะ แสดงว่าไม่เกี่ยวกับไฟเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวกับไฟเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยรอดมาได้รอดมาได้รอดมาได้ต้องหลบแบบหลบเลยอะ โอเคครับตีสองฮะ เย้รอดมาได้เออจริงๆผมอยากเจอคุณยายมากเลยนะคุณยายสปีดเนี่ยไม่ชอบเลยทางที่แบบขับมาแล้วไม่เจออะไรนะฮะถนนยังว่างเปล่าอยู่ยังไม่เจอกับอะไรศาลาก็ว่างเหมือนเดิม ข้างหลังก็ไม่มีหลังรถเราก็ไม่มีในรถก็ไม่มี มันโล่งเกินไปมันโล่งเกินไป ง่วงจอดพักไม่มีเลยครับอย่างนั้นลองเปิดวิทยุฟังดู ชัดเลยครับผม <laughs> ดีที่เปิดฟัง โอ้โหวัดไหนครับเนี่ยวัดเสมียนหรือเปล่าถ้ามีเสียงพระสวดคือมีสิ่งประหลาดนะฮะที่เรามองไม่เห็น ซ้ายมือเลยครับ มีเสียงกระตุกมีเสียงกระตุกเล็กน้อยโหลดอะไรมาแน่เลย ที่ศาลา ไม่มี ข้างหลังเราก็ไม่มี ระวังช้างป่าข้างบนโอ้ไฟติดไฟติด ปกติไม่มีไฟ ไฟติดได้ยังไง ปกติอันนี้มืด มันจะมีอะไรมาไหม มันจะมีอะไรโผล่มาไหมโอเคครับไฟศาลาติดฮะต้องถึงเจ็ดโมงเช้าถึงจะรอดจากถนนนี้ได้ เอาละฮะไฟเปิดไม่ติดครับผม ไฟหน้ารถเปิดปิดได้แต่ไฟในรถเปิดไม่ติดครับ ชัดเจนเลยฮะแล้วไฟเปิดไม่ติดอย่างนี้จะมีอะไรมาแถมไหมมันไม่น่าจะมีอะไรสองอย่างซ้อนกันใช่ไหมเนี่ยไฟไม่ติดก็คือไฟไม่ติด โอ้ยใครกินอะไรอยู่เมื่อกี้ แล้วไฟเปิดไม่ติดล่ะคนละเรื่องกันเหรอ <laughs> วิ่งไปด้วย <laughs> ข้างหน้าก็มีอีกเดี๋ยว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 วิ่งเร็วด้วย รถบินได้รถบินได้เดี๋ยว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 ต้องปิดไฟไหมปิดไฟก่อน เอ้า เอาปิดไฟแล้วหายไปเลยเหรอน่าจะต้องปิดไฟ อ๋อยังครับไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับไฟครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตก อย่าตกโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปไปไปโอ้เลี้ยวซ้าย <laughs> ตีห้าแล้วเปิดติดแล้วครับผม ไฟหน้ารถก็ติดครับผมอยากเจอคุณยายมากๆฮะ คุณยายวิ่งมาไกลนะครับผมอยากทักทายคุณยาย คุณยายแบบเป็นนักวิ่งที่แท้จริงนะครับ นักวิ่งระดับโลกยังสู้คุณยายไม่ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องการ เหมือนจะวิ่งมานานแล้วเจ็บเท้านะฮะคุณยาย คุณยายครับนั่งรถไปด้วยกันดีไหมครับคุณยาย ผมว่านั่งรถไปด้วยกันดีกว่านะเปลี่ยนรองเท้าไหมล่ะ ซื้อรองเท้าวิ่งให้สักคู่หนึ่งคุณยายคุณยายครับ คุณยายครับ ผมต้องวิ่งนำก่อนใช่ไหมเนี่ยคุณยายถึงจะตามมา ดูท่าทางแล้วน่าจะใช่ เราต้องแซงไปก่อนใช่ไหมเอาคุณยายหาย อ๋อยังยังยังอยู่ยังอยู่คุณยายกำลังจะสปรินต์คุณยายเป็น คุณยายเป็นนั่นไงมาแล้ว คุณยาย <laughs> เป็นเชื้อสายของโซนิกนะฮะโซนิกจะมีวันนี้ได้ของคุณยาย <laughs> กำเนิดโซนิกมาจากคุณยายโอ้โห <laughs> เออผมไม่ต้องขับก็ได้มั้งคุณยายนารูโตะด้วยนะ <laughs> คุณยายไปอยู่โคโนฮะมาเหรอคุณยายโอ้โห วิ่งนำหน้ารถด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายมันขับยากคุณยาย คุณยาย คุณยายผมเลี้ยวซ้ายโอ้รอด เรียบร้อยฮะเจอคุณยายครับ คุณยายสปีด ผมว่ามันต้องมีคนนั่งในรถเราฮะ มันต้องมีแน่ๆครับ คนนั่งในรถเนี่ย โอ้มันไม่มั่นใจเลย ไม่มีอะไรเลยครับงั้นเปิดวิทยุก่อนอ่าวิทยุไม่ใช่ครับวิทยุเป็นเพลงฮะคือจริงๆน่าจะมีเฉลยสักหน่อยนะถ้าเกิดเราพลาดจะได้รู้ไง อ่ะไปไปไปไม่มีก็ตรงไปฮะ ต้องเป็นเจ็ดโมงนะครับ ต้องเป็นเจ็ดโมงเช้า ต้องเป็นเจ็ดโมงเช้า โอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> เปลี่ยนคนนั่งเหรอ ครั้งที่แล้วผู้ชายใช่ไหมคราวนี้ใคร อ่า โอ้โห อืม อืมชัดเจน ชัดเจนเลยครับ <laughs> โอ้โอ้ เออไม่ไม่ได้ชวน ไม่ <laughs> ได้เชิญ <laughs> มาได้ไง <laughs> วันนี้หยุดงานเหรอ ไม่ไปทำงานเหรอวันนี้คิดเงินนะค่านั่งรถเนี่ย ขับ <laughs> ขับขับแท็กซี่มาก่อน ปกติไปเท่าไหร่อ่ะสองร้อยไหมร้อยแปดสิบแล้วกันลดได้ยี่สิบบาท โอ้โหหันมา จะยืดหน้ามาทำไม เอารถไม่ไป รถไม่ยอมไป จะยืดหน้ามาทำไม จะยืดมาทำไมหน้าฮะ ไม่เข้าใจเลย <laughs> รอดมาได้อีกหนึ่งวันชีวิต <laughs> ลำบากเหลือเกิน ตีห้าครับผม โอเคไฟติด ปิดเปิดได้ป้ายปกติ ข้างบนครับคนเต้นโอ้อันนี้ง่ายหกโมงหกโมง โอเค ไฟติด โอ้โห ต้นมะพร้าวทำไม <laughs> ต้นมะพร้าวที่นี่ทำไมแปลกแปลก <laughs> วันนี้ทำไมเจอหลายอย่างเลยดูท่าทางแล้วต้นมะพร้าวน่าจะไล่เราแน่นอน ไททันครับ ไททัน ไม่ตามมาเหรอเขาเดินช้าไง เขาเดินช้าแต่เขาดักเราได้นะเมื่อกี้ น่าจะไม่จบแค่นี้ น่าจะยังไม่จบแค่นี้ <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว ไททัน ไม่จอดดูอะไม่แวะด้วยเออต้องปิดไฟไหมปิดไฟปิดไฟปิดไฟปิดปิดไฟปิดไฟโอ้โหต้องเลี้ยวไหมอะยังไงอะ เล่นมาขนาดนี้จะไปยังไงเนี่ย ใช้วิธีการซิกแซกซิกแซก แกล้งไปทางนู้นแต่เรามาทางนี้ แกล้งไปทางนู้น โอ้ยรอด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 โอ้ โอ้ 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 ไปแล้วไปแล้ว หกโมงไปเจ็ดโมง ผ่านหรือยัง เจ็ดโมงเช้าแล้วเย้ ในตอนเช้านั้นศาลามีใครอยู่ไหม มันสว่างมากเลยนะ เอาละครับขับรถตรงไปฮะ ต้องตรงใช่ไหมเนี่ยโอ้ cutscene ด้วยอ่ะ เย้ในที่สุดดวงอาทิตย์ก็ขึ้นมานะครับแสงสว่างสีทองอลามตา การขับรถที่วนเป็นลูปนั้นเราก็ได้จบลงไปแสงที่มันส่องบนผิวหนังผมรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นนะครับคือจดจำไว้เลยว่าถ้าเกิดเจออะไรแปลกๆให้เลี้ยวซ้ายไปหาศาลพระภูมิ ม้าลายนะครับ